รถยนต์ไฟฟ้าที่มีพลังมากที่สุดในโลกกำลังจะมาถึงแล้ว Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นปรับโฉมใหม่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพลังระดับ เก้าร้อยสิบสอง แรงม้า และวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อยสิบ กิโลเมตรในหนึ่งครั้งของการชาร์จ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ารถคันนี้มีประวัติที่น่าสนใจและพัฒนาไปอย่างไร มาแล้ว Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นปรับโฉมใหม่เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าในจีนแล้ว โดยมาพร้อมพละพลังสูงสุด หกร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ เก้าร้อยสิบสอง แรงม้า ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงใน สองจุดแปดสาม วินาที และมีระบบชาร์จเร็วระดับ สิบสอง ซี วิ่งได้ไกลสูงสุด แปดร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี ที ซี แต่เรามาดูกันว่า Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พัฒนาไปอย่างไร และมีอะไรที่นอ ห้าสนใจในรถคันนี้พัฒนาการของ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นจากการที่ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ออกแบบมาเพื่อ Lynk โคในฐานะรถคอนเซปต์เท่านั้นก่อนจะเปิดตัวภายใต้แบรนด์ Zeekr ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยพัฒนาบนแพลตฟอร์ม Zeekr Modular Architecture และได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยกำลังที่มากขึ้นและอุปกรณ์ทันสมัยขึ้นจนล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า Zeekr ได้เปิดให้จองรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ในตลาดจีนหลังจากผ่านการขอใบอนุญาตจำหน่ายเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาดีไซน์และมิติ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่ยังคงใช้ดีไซน์ใกล้เคียงกับรุ่นเดิมแต่เพิ่มความโดดเด่นด้วยไฟวิ่ง ดี ไอ แบบเฉพาะไฟหน้าในกันชนและหลังคาโค้งสวยงามมิติตัวถัง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก คือยาว สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด x กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า x สูง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สามพันห้า มิลลิเมตร และมีช่วงล่างถุงลมแบบ Dual Chamber ปรับระดับได้ แปดสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงจากพื้นสูงสุด Ground Clearance สองร้อยหก มิลลิเมตร ทำให้ใช้งานในเส้นทางขรุขระได้ดีขึ้นพร้อมระบบ ซี ดี ซี Continuous Damping Control เทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ G P I L O T เอช เจ็ด ที่ใช้เซ็นเซอร์ สามสิบเอ็ด ตัวมีเรดาร์ใช้ชิป NVIDIA THORU ที่มีกำลังประมวลผลสูงสุด เจ็ดร้อย TOPS มากกว่ารุ่นก่อนหน้าที่ใช้ G P I L O T เอช ห้า กับชิป NVIDIA Orin X สอง ตัว ซึ่งมีกำลังรวม ห้าร้อยแปด TOPS แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นหรือไม่ สมรรถนะและระบบขับเคลื่อน Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มี สอง รุ่นคือรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนล้อหลัง และรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ รุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี มีมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า และแบตเตอรี่ สอง แบบคือ แอล เอฟ พี ขนาด เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อและ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หนึ่งร้อยสาม กิโลวัตต์ระยะทางวิ่งได้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ กม ชาร์จ มาตรฐาน ซี ที ซี และความเร็วสูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี มีมอเตอร์คู่ สามร้อยสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์กำลัง รวม หกร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ เก้าร้อยสิบสอง แรงม้า ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กม.ชั่วโมงภายใน สองจุดแปดสาม วินาทีใช้แบตเตอรี่เหมือนรุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี วิ่งได้ หกสี่ ศูนย์เจ็ดหกสอง กม มาตรฐาน ซี ที ซี และความเร็วสูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงการเปิดจองและกำหนดส่งมอบการจอง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่ต้องวางเงินมัดจำ สองพัน หยวน ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาท ตอนนี้ยังไม่เปิดราคาอย่างเป็นทางการแต่รถจะเริ่มเข้าจัดแสดงที่โชว์รูมทั่วประเทศจีนวันที่ สี่ ตุลาคม และเปิดตัวพร้อมเริ่มส่งมอบจริงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มีราคาจำหน่ายอยู่ระหว่าง สองห้าเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสองเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หยวน ประมาณ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด หนึ่ง หกสิบเอ็ด ล้านบาท ข้อมูลจาก China อี วี Data Tracker รายงานว่าทำยอดขายไปได้ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก คันในขณะที่คู่แข่งอย่าง Denza แซด เก้า จี ที มียอดขายเพียง หกพันสามร้อยยี่สิบแปด คันในช่วงเวลาเดียวกันแต่คุณคิดว่า Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่จะสามารถทำยอดขายได้ดีหรือไม่ และคุณมีคำถามหรือข้อคิดเห็นเกี่ยวกับ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดจีนอย่างไร มาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่าง